CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับยีน่านะครับตัว meta วันนี้ผมมาเล่นเจ้าตัวนี้บ่อยมากซีซั่นนี้นะครับ แทบว่าเจอซีนิเทียป่าเราก็ล้วงได้ เจอเจ้าตัวของคีร่าก็ดีนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเรนดอร์เท่าไหร่ใน patch นี้นะ ตัวเดียวปะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ด้วย ก็
I know how to wield weapons,
ตาย
not how to resolve.
ฟิกเกอร์ว่ะ ลงหลุมลงหลุมลงหลุม เฮ้ย <laughs> โอเค อันนี้เขาสลับเลนนะครับ ก็ น่าจะมากดเลน offlane เลยนะ คือฟอร์เรนอ่ะ มันมันก็สู้กับเราได้แหละ แต่น่าจะมาทำ offlane ก่อนนะครับ
Share similarities. Our tribe begins in
แบบปล่อยให้ผม โดนตีอะไรอย่างงี้ ฟอร์เรนเขาก็ฟาร์ม สบายๆครับ แต่ตอนนี้น่าจะสลับแล้วปะ
Children singing the
หรืออย่างวะ กูหลอนนะเนี่ย ลงครับ
What exactly is slacking off? I petted
carry เลย
mechanical beast as she
โอ้มวยมาด้วย มวยมาด้วย เอามวยก่อนเลย มวยมาด้วย เอามวยก่อนเลย เฮ้ย ถือว่าเขาเดินทั่ว map จริงๆนะครับ mage แม่งเล่นบน แล้วก็เรามาเล่นล่าง น่าจะสลับแล้วแหละ โอเค เราชนกับฟอเรนติโนสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
This mechanical deer was crafted by Kathy, a masterpiece of ingenuity.
สไลด์นี่ สไลด์นี่
However, its mechanisms are so
แล้วก็ นี่ครับลองกินุส ไม่มีทำมันก็ตามไปเรื่อยครับ ลงเล่นล่าง ล่างยับโอ้โหครับนี่แม่งเอาจัด
Qingyang's medical skills are exceptional,
เฮ้ยคุณเจอใคร
but for some reason,
โอ้โหกำลังพิมพ์กำลังพิมพ์ เรากำลังพิมพ์แล้วก็แบบเดินมาเบ๋อเบ๋อเจอเฉย โอ้มวยมาอีกแล้วอ่ะ แม่งลากเขาป๋อม ใจดิครับ สวยครับ ต้องออกแล้วต้องออกแล้วต้องกลับบ้าน เย้ ผมลงมาช่วยล่านะครับบนก็แตกเลย เผื่อกลับ ไม่กลับก็
Off.
ไม่ได้อะไรครับ
I petted Yaya's mechanical beast as she asked, yet she wasn't
รองเท้าก็ยังไม่ได้ขึ้นจริงๆผมน่าจะขึ้นรองเท้าก่อนนะ แล้วแต่เกมครับ บางเกมก็ แลกแลกไป Sonic Boost จริงจริงๆก็ขึ้นรองเท้าก่อนดีกว่านะ
And cultivation.
การ damage นะครับ
You must be diligent and hard.
สไลด์นี่สไลด์นี่เอ้าเจอ คุณจะเจอตัวแบบไปอีกด้วยขอกลับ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  สไลด์สองต่อมาเจอฟอร์เรน ไม่ใช่เรื่องครับ เฮ้ยสไลด์เจอเฮ้ยสไลด์เจอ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  ป๊าบเขาให้ ไปแล้วจ้า โอ้กูกลับบ้านบ่อยมาก ดีแล้วมีลุยและเรียกแล้วครับคอมาในจังหวะนี้สไลด์สองต่อ สองต่อแล้วเรียบร้อยกระชัดดู วันนี้ได้ป้อมกลางเลยครับ ยัยไม่เอาแล้ว พอที่ผมชอบนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นลูอี้นะครับลูอี้กบ ถ้าอยู่ทีมเดียวผมนะลูอี้กบ เอาใครก่อนคนดู กูต้องฟอร์เรนไปเนี่ยเชื่อเชื่อโอ้โหมาตันกูด้วย ไม่ไหว combo มั่วโอ้โหไอฮัท โอ้ไอฮัท combo มั่วไม่เกยตายคู่
Tremendous power, supporting the Sky Tower.
จับจับ
Stand firm.
ไม่สู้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  สู้ตรงๆแพ้นะครับแปะก็คือแพ้แน่นอนแทบจะแพ้เลยนะตอนนี้นะ แรกๆยังพอได้กลางๆเกมนี่ไม่ไหวแล้ว
Qingyang's medical
ปัญหาเกมนี้มัน carry มัน
some reason.
รวยอะครับ ครับ
Fiddle with medicine.
เอาสุดเอาสุดเอาสุด เอาเพื่อนไม่มีอติเรียกกูด้วย ต้องฝั่งนี้ทะลุฝั่งนี้ ฮือ ฮือฮือฮือ ฮือฮือกูขอกูขอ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 โอ้โหบอกให้กันด้วย ใจไรพูด โอ้โหอย่างสเต็ป เฮ้ยยีน่าเป็นหลุมว่ะ
This mechanical deer was crafted by
แต่ผมจะบอกกับคนดูตอนนี้เลยนะครับก็ไอ
a master.
ดีผมอะมันไม่มี
However, its mechanism
เอ่อไอเอารอยออนมันหมดก่อนเพื่อน จะทับปั๊บปั๊บวัชับ คือ ไอ ดีผมอะมันไม่มีเม็ดต้มเลยสักตัวนะครับผมก็เลยกะจะเก็บ ยีน่าซีซั่นนี้นะฮะเป็นตัวแรกเลยใน ไอ ดี <laughs> ปกติขี้เกียจเก็บนะครับ คือมันมันไปผิดหวังตั้งแต่ตัวแรกที่ซูก้ามันติดอันดับเก้าแล้วดูเหมือน โดนแซงมั้งแล้วก็ไม่ได้เม็ดส้มมาผมก็ไม่ทำแม่งเลยขี้เกียจทำนะครับ เอ้าฝั่งนู้น เออ ทำได้ก็มีติดไอดีไว้ เฟี้ยวๆนะครับขอขอวาร์ปหน่อยเพื่อน เพื่อน <laughs> ไม่ให้กูกลับด้วย <laughs> เออ นักก็น่าอยากให้เราทำอะไรสักอย่างแถวนี้นะครับ เออน่าจะอยากให้เราตีป้อมแค่นั้นแหละ
Our family has held martial positions for generations,
เล่มไม่มีแข่ง
with a tradition of bravery.
เอาไม่กลับด้วยกันเลย
Warriors respect the strong.
โอเคครับไอเทมนะตอนนี้ นะครับที่ผมเล่น
If I don't give my all,
รู้สึกว่าดี
it will be hard to earn respect.
สำหรับยีน่านะครับโฟแรงแล้วรู้สึกว่าเออตัวมันค่อนข้างที่จะ damage ก็ครบแล้วก็มีแทงให้เพื่อนได้นิดหน่อยนะ ครับ
There are no shortcuts to cultivation.
ปั๊บปั๊บ ฟิก
You must
ไอ้ยา
hard work
ไอ้ยาสีนะโอ้โหยิ้วเบาอ่ะ
reclaim the
เฮ้ยแต่ก็
the full moon's twin horns, a marvel of craftsmanship.
วิแรง วินัดนัดแรกแรงอยู่นะทอน
Stronger or weaker,
ต้องรอพี่เกด
battle will.
บาปก็ให้โอ้โห ถอยครับเจอฟาเรนผมไม่เล่นครับ ตัวมหาปลัยครับใครสู้มาเชิญเลยครับ
Qin Yang diagnoses
ดาบพิฆาตอสูร
tribe cultivation. Yaya punishes ill-gotten gains.
อืมเกมนี้ผมก็ขึ้นไปดาบแดงนะดาบแดงเลยนะครับเจอฟอเรนผมไม่สู้อยู่แล้วไม่ออกลงมูลา ผมไปล้วงตัวบางๆดีกว่า carry มันมีสองตัวนะครับเกมนี้ผมว่าดาบแดงดีละ
Our tribe was enlightened by ancestors,
เดี๋ยว item มันจะขึ้นให้นะครับขึ้นบ่อยมากเซตนี้ผมขึ้นบ่อยมากนะครับ
granting us divine power. The task
เจอฟอเรนผมไปสู้ผมหนีอย่างเดียว
and
ยกเว้นแต่เพื่อนแบบมาลม
his legacy, and we dare not neglect it.
โหแล้วก็เรามาไวมากแล้วตอนนี้ น่าจะไม่ต้องกด warp เพราะเราต้องอ้อมไปข้างหลังไม่ทันว่ะ <laughs> กูปูไปอย่างดีกูเดินไม่ทันเลยเอ้ย เอา เล่นต่อเหรอ เหมือนกับเมื่อกี้สวยแล้วนะได้ dark แล้วเอา เออ อืมแปลกๆสุดอย่างนี้อย่างนี้สุด กูตายได้เลยไม่เก็บห้า มันฟรีใช่มันฟรี เราได้ dark แล้วทำไมเราไม่ถอยวะเพื่อน
Stronger or weaker,
ไอ้เชี่ยยิ่งแก่
battle will
ยิ่งแก่แม่งยิ่งรวยคาเฟดี้อ่ะ เดินเฉียดเฉียดหินที่นั่นนะ โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่นะ ไม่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  สิบสามนาทีตรงนี้ผมยังตายได้อีกรอบนึงนะครับ
Body techniques share similarities.
แล้วก็เต็กให้เพื่อนผมเคลียร์นี่กันเคลียร์ wave ก่อนเลยดีกว่าตัด wave ครับ
Deer call song.
น่าจะกันได้ ตัวเราเคลียร์ดีอยู่ครับ
Children singing the deer call song everywhere.
แล้วก็แล้วก็แล้วก็แบบว่า
Small
ไม่ warp ครับอ้อม
can amass into tremendous power,
วิ่งเดินมาแถวนี้พอดี
supporting the Sky Tower
ก็จะหวาดเจาะแต่ไอ้
stand firm between heaven and earth.
ไอ้ แล้วก็ วาบ เอาเอาสามยี่จบเลยนะครับเดี๋ยวประกันล่างเรียกเรียกกูด้วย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  กูเองเพื่อนเดี๋ยวกูกันตรงนี้เอง เรียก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 วุ้ยตายตายสามยี่จบแล้ว เฮ้ยเขารู้ได้ไงครับ <laughs> วุ้ยตอน ธรรมดาน้อง ตอนนี้แบบกอย่าแล้วเล่นไม่ไหวแล้ว เรียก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 อืมนี่กูโคตรช้าแล้วเพื่อนเอ้า เชี่ย จะทันไหมนี่ ไอเชี่ยหนึ่งวิแม่ง หมดแล้วเลือด โอ้แม่งเอ้ยชิบหายแล้วโอ้โห เฮ้ยคือตอนตอนแรกที่ผมคิดว่าตายสามใช่ไหมแล้วก็ผมกลับไปกันแล้วก็แบบเรียกผมแล้วก็ไปไฟท์กันสองตัวแบบตายไวๆแล้วก็ดันคีบเข้าป้อมจบนะครับ แม่งไม่เป็นแบบในหัวว่ะชิบหายละ กูสะเก็บตัวแบบตัวแบกฝั่งตรงข้ามมันชิบหายเลยคราวนี้ เฮ้ยตัดอะไรวะน้อง กูอย่างนี้อดเลยอย่างนี้อดเลยกูจะหาแก้ หาแก้อย่างนี้แต่พอได้ตายครับ จะจับหลบ ไอ้เชี่ยกลายเป็นเกมพลิกเลยว่ะ กูดึงโดนด้วยโอ้โห กูกัน อ้า ไอ้เชี่ยเกมพลิก
She wasn't satisfied.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี อ่าฮือ ผมไม่ไหวว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อันนี้ไม่ไม่ไม่น่าไหวแล้วนะครับคนดู เรียบร้อยกูแตก เอาแม่ก่อนเลย ตัวแบก
Shut down!
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เวรกรรม
An ally has been defeated.
จริงๆจริงๆช็อตช็อตสุดท้ายที่ผมล้วงคาเฟ่แล้วก็ได้แก๊กแล้วก็มันมันจะมีตายสามคนจะขึ้นบ้านจะมีฟอร์เรนกับตัวของเอเลนดอนใช่ไหม จริงๆผมว่าเรียกไป fight อ่ะแบบห้าคนแล้วก็รีบเข้ารีบไดผมจะผมจะไดไดให้ก่อนเว้ยแล้วก็เอาคีปเข้าคือจบเลยคราวนี้แม่ง เพื่อนอาจจะเรียกช้าไปหรือจริงๆผมอาจจะต้องไปรวมกลางเพื่อ
Heavenly man.
จบแม่งเลยนะครับเออนี่ก็เป็นการตัดสินใจพลาด จริง กูแพ้แบบงงๆ อ่ะเอาคลิปนี้แหละ นะที่เหลือ เออเนี่ยกูเอาคลิปแพ้เนี่ยแหละ จบ <laughs> แต่ที่แพ้แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอีอย่างวะเนี่ยเอานี้แหละนะครับ เออ